เราจะเดินเข้าไปไวนะครับ เราต้องค่อยๆเข้าไปนะครับ ในการดับเพลิงนั้นไฟมันมีหลายสถานะหนึ่ง การลุกไหม้แบบมีแรงดันสองการลุกไหม้แบบอยู่กับที่สามการลุกไหม้แบบเคลื่อนที่ได้หมายความว่าน้ำมันมันหกถ้าเราไปฉีดเนี่ยมันจะไหลไปอีกนะครับนี่คือรูปแบบการดับไฟดูให้ดีๆนะการดับเพลิงนั้นจะต้องมีความเข้าใจนะครับว่าไฟมันลุกอยู่กับที่ หรือไฟมันเคลื่อนที่ได้ ในเคสนี้มันเป็นไฟที่ลุกอยู่กับที่ แต่ถ้ารอบข้างของกระบะนี้มีน้ำมันหกด้วย น้ำมันหกคือไฟที่เกิดการลุกไหม้แล้วเคลื่อนที่ได้ ถ้าเป็นเคสแบบนี้ เราต้องดับน้ำมันที่หกก่อนนะ แล้วก็มาดับไอ้ลุกอยู่ที่ ไอ้ลุกอยู่ที่อ่ะมันหนีเราไม่ได้แล้วนะครับ แต่น้ำมันที่หกเนี่ยมันอาจจะไหลไปได้นะ เพราะฉะนั้นการดับเพลิงดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้หมอฉีดให้ดูก็ได้ เพราะว่าคุณหมอหรือทีมปฐมพยาบาลของเราเนี่ยฉีดทุกปีนะครับ ใครรู้ตัวว่าเป็นทีมปฐมพยาบาลนะครับ ไม่ต้องให้บอกไม่ต้องให้เรียก เชิญทีมปฐมพยาบาลมา เชิญทีมปฐมพยาบาลอยู่ไหน เชิญนู่นครับนู่นครับ ผมไม่ได้มองพี่นู่นครับ ผู้หญิงก็สามารถดับและระงับได้
ตายแบบสองถังไปเลย
อย่าเดินไวนะครับ อย่าใช้ เราจะเดินเข้าไปไวนะ เพราะว่าไฟยังไม่ดับ มันจะเป็นอันตราย เราให้น้ำยาเนี่ยไหลไปแทนเรา
กุ้งอยากฉีดครับ กุ้งอยากฉีดนี่ครับ บอกว่านี่ครับ โอ้โห นะ
นะ เพื่อนไหมมีเพื่อนไหม น้องไปไหนอะ เหรอเดินมาเหรอเอาเขาเข้าไปด้วยโอเคไหมโอเคมานะครับเขาอยากให้เข้าไปด้วยนะครับไปช่วยกันไป ฉีดน้อยฉีดมากเราจะฉีดได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันต่อไปมันจะมีเพลิงไหม้มากน้อยเพียงใดถ้าเราฉีดไปครึ่งถังเกิดขั้วหน้ามีไฟแรงกว่านั้นอีกครึ่งถังที่เรามีอยู่มันจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นฉีดน้อยฉีดมากแจ้งจปเลยทำการเปลี่ยนและอัดใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมในวันข้างหน้านะครับก็ฝากไว้ในเรื่องของการใช้งานที่มีหัวหน้าผมถามว่าไอ้ถังระเบิดเนี่ยฉีดได้กี่ครั้งผมบอกได้เลยถ้าเป็น CO2 จะฉีดได้จนกว่าจะหมดถังแต่ถ้าเป็นผงเคมีแห้งถังสีแดงหรือที่เรียกว่า dry chemical ฉีดน้อยฉีดมากฉีดได้แค่ครั้งเดียวมันเป็นลักษณะของน้ำยาที่เป็นผงมันจะไปปิดกั้นในรูปแบบของแกนในรูปแบบของวาล์วทำให้เกิดการรั่วซึมถึงจะมีอยู่มันก็ใช้ไม่ได้อากาศจะไหลออกหมดนะในรูปแบบของการใช้นะครับ อ่ะ